ขึ้นสูงมาก
ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน เดี๋ยวจะเขาจะเวียนหัว
นี่จากตอนแรก
หันมาทางแม่
บันไดจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ ลงไปนู่นเลยนะคะ ตอนนี้มันปิดมิดมาก นี่แก้ว
นู้นพี่น้อง พี่น้องเห็นว่าน้ำขึ้น น้ำมาจากเขื่อนป่าสัก น้ำมาจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นู่นเด้ออะไรเด้อ
น้ำที่ทุกคนกำลังเห็นนะตอนนี้นะคะ มันมาจากเขื่อนป่าสักนั่นเองค่ะ ใครรู้จักนะคะ นั่นแหละค่ะ มันมาจากตรงนั้นแล้วมันก็ไหลมาที่วัด แก่งคอยนะคะ
จะได้ รักษามิติอะไร กูไม่ปล่อยกูกลัวกระได ด้วย ยิงไปไกลๆเออ
ฝนลินด้วย
เออเนี่ย สวยมากพี่น้องดูนะอุ้ยดูดำนะมาหน่อยไหม พี่น้องเห็นป่ะ คุณอะมาตามคลองนะมาจากไหนรู้ไหมมาจากเขื่อนป่าสัก มาจากเขื่อนป่าสักชล
นี่ฝั่งนี้
ป๊าดดูนะขึ้นมาถึงนี่แล้วพี่น้อง
หู ขึ้นมายอดนี่เลยอะ
ขึ้นมาถึงนี่แล้ว
นี่จะให้ดู
แล้วก็ที่วัดแก่งคอยนะคะ เคยมีเหตุการณ์จรวดตกลงมาแล้วหัว จิ้มลงไปที่พื้น แต่จรวดดันไม่แตกนะคะ ในยุคสงครามโลกนะคะ ในรุ่นสงครามโลกที่ญี่ปุ่นเคยมานะและอดีตหลวงพ่อลาเคยอยู่ที่นี่นะคะณวัดแก่งคอย และก็เสียอยู่ที่นี่นะคะใครมาที่วัดแก่งคอยสามารถมาดูได้นะคะ มีจรวดปักอยู่ให้เห็นจะๆเลย แล้วก็รูปของหลวงพ่อลา และพี่ๆน้องๆ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาสามารถมาที่จังหวัดสระบุรีอำเภอแก่งคอยได้เลยนะคะ มาที่วัดแก่งคอยได้เลยค่ะ และมีถ้ำพญานาคที่เพิ่งสร้างใหม่ด้วยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ และก็ยังมีที่ปล่อยปลา มีวิวน้ำสูงๆสวยๆให้ดูอีกนะคะ และก็จะมีอาหารปลาให้ซื้อปล่อยด้วยนะคะ ถูกๆเลยค่ะ และมีพวกปลาพวกหอยให้เรามาปล่อย และเราสามารถมาปล่อยพวกเขาได้และให้ชีวิตใหม่กับพวกเขานะคะ
เปิดแล้ว
เรือพี่น้อง เรือ
อันนี้ก็จะเป็นเรือนะคะของแม่ยอดนางทองดีสีป่าสักนะคะ ใหญ่และสวยมากๆเลยค่ะ ข้างหลังของเรือนั้นจะมีที่ตีระฆังด้วยนะคะ แต่หยกไม่ได้ให้ดูนะคะ ส่วนตรงส่วนนั้นก็จะเป็นพวกถ้ำนะคะ นี่อันนี้พันเป็นพญานาคนะคะ ทุกคนไปไหว้พระจากข้างหน้าเสร็จแล้ว มาตรงนี้วิวสวยมากๆเลยค่ะ ทั้งท้องฟ้า ทั้งน้ำสวยมากๆและใหญ่มากเลยค่ะ ส่วนถ้ำนะคะ ในถ้ำก็ใหญ่มากและมีแสงสีด้วยนะคะ ตรงที่ยายแก้วนั้นยืนอยู่คนข้างล่างกำลังเดินกันอยู่เลยนะคะ เพราะว่าในนั้นมันกว้างมากค่ะ เป็นถ้ำปู่นาคานะคะ แล้วมีพญานาค อยู่ในนั้นด้วยนะคะ มากี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อจริงๆค่ะ ถ้าขึ้นมาเหนื่อยๆเขาก็มีน้ำแก้วให้กินฟรีด้วยนะคะ มุมนี้สวยจนมีคนถ่ายรูปบ่อยมากเลยค่ะ วันหยุดหรือวันไม่หยุดคนก็แน่นเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเรามาที่วัดแก่งคอยไม่เคยเสียเปล่าจริงๆค่ะ เราสามารถมาไหว้หลวงพ่อลาได้ที่หน้าวัดเลยตรงหน้าวัดเลยนะคะ แล้วหลวงพ่อข้างในก็ยังรดน้ำมนต์ให้พวกเราอีกค่ะ